นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ต่อปวงชนชาวไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในสังคมไทย จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้นำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน จึงได้เป็นจุดกำเนิดโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอภูซางมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 28 หมู่บ้าน ผลตรวจสุขภาพระดับ A จำนวน 8 กองทุน ระดับ B 19 กองทุน และระดับ C 1 กองทุน อำเภอภูซางได้คัดเลือกกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอ ได้แก่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านข่วงแก้ว หมู่ที่ 9 ตำบลป่าสัก อำเภอภูซาง เข้าร่วมประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด จังหวัดพะเยาในปีพ.ศ. 2565
ข่วงแก้วบ้านสดใส ถิ่นน้ำใจคนงดงาม สิ่งดีที่ร่วมสร้างสุขภาพดีที่ยั่งยืน สวัสดีครับ ผมนายสราวุธ ศรีสักแก้ว เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านข่วงแก้ว หมู่ที่ 9 ตำบลป่าสัก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาครับ เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็เป็นบ้านของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงมาอยู่ 8,000 บาท เมื่อปี พ.ศ. 2550 นะครับ ในหมู่บ้านก็ได้จัดทำเงินขวัญถุงแจกให้กับจาวบ้าน แล้วก็เพื่อมาแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านครับ
ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ภัยยาเสพติดขอให้หมดสิ้นไป ทรงพระราชทานไว้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 หมู่เฮาอีสานได้สุขสำราญทั่วกัน ชุมชนหมู่ บ้านทุกคนมาร่วมแรง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ปกป้องรักษาเสริมสร้างความเข้มแข็ง ยาเสพติดคอยแอบแฝง ขจัดให้
ครับ ผมเป็นรองประธานกองทุนแม่นี่ก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ หลายๆ อย่างครับ เช่นว่ามีการพัฒนาในหมู่บ้าน ใช้เงินของคุณแม่เนี่ยไปเป็นค่าน้ำมัน ใส่เครื่องตัดหญ้า การพัฒนาในหมู่บ้านนะครับ กองทุนแม่ก็สนับสนุนมาด้วย แล้วก็มีการตั้งด่านของชุด ชลบ ในหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ย ได้สนับสนุนกิจกรรมทุกๆ อย่างในหมู่บ้านข่วงแก้วนะครับ เช่นว่าการกิจกรรมการอบรม ใช้เงินของกองทุนแม่เอามาสนับสนุนด้วย กิจกรรมกีฬาของเยาวชน กองทุนแม่ก็สนับสนุนเป็นการซื้ออุปกรณ์กีฬา ซื้อน้ำกาหยังให้เยาวชนที่ว่ามาแข่งขันกีฬากันด้วย
ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดิน พี่น้องชาวใต้มีขวัญและกำลังใจ ด้วยน้ำพระทัย
ซึ่งสวัสดิการของกองทุนแม่บ้านข่วงแก้วหมู่ที่ 9 การรักษาพยาบาล นอนโรงพยาบาลรายละ 300 บาท มอบคลอดบุตรรายละ 300 บาท สมาชิกที่เสียชีวิตก็รายละ 300 บาทนะเจ้า เพื่อให้สมาชิกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงนะเจ้า อันหาที่สุดบ่ได้นะเจ้า
กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านข่วงแก้ว หมู่ที่ 9 ตำบลป่าสัก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา สวัสดีครับ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 ขออวยชัยในโครงการดี พระราชินีท่านทรงห่วงใย